นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการเพื่อการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศกล่าวว่าในระยะนี้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนใหญ่เกินค่ามาตรฐานในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพและมีแนวโน้มสูงต่อเนื่องดังนั้นเพื่อลดแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองและป้องกันสุขภาพอนามัยของประชาชนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ประสานผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจังหวัดปริมณฑลกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ยกระดับการปฏิบัติการการเฝ้าระวังเรื่องการสาธารณสุขและจังหวัดที่มีการเผาในพื้นที่เกษตรและพื้นที่ป่าพร้อมกำชับให้เข้มงวดและเพิ่มการควบคุมลดผลกระทบที่เกิดในพื้นที่ควบคู่กับขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้พนักงานปฏิบัติงานในที่พักหรือ Work from Home ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศให้หน่วยงานของกรุงเทพมหานคร Work from Home และขอความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนขอความร่วมมือภาครัฐและเอกชนดำเนินการมาตรการนี้ด้วยระหว่างวันนี้และวันพรุ่งนี้สำหรับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครยังคงเปิดตามปกติเนื่องจากโรงเรียนเป็นพื้นที่เซฟโซนที่มีการทำห้องเรียนปลอดฝุ่นแต่ขอให้งดกิจกรรมกลางแจ้ง
แล้ว work from home ก็เป็นมาตรการแล้วก็ดูcriteria ว่าคือตอนนี้เราพยากรณ์ฝุ่นได้ค่อนข้างแม่นยำถ้าพยากรณ์ฝุ่นมีสีแดงมากกว่ากี่เขตกี่วันเนี่ยก็จะเป็นข้อแนะนำว่า work from home ไม่ใช่ข้อบังคับนะเพราะจริงแล้วเราก็จะมีเครือข่ายเอกชนที่เราร่วมมือกันอยู่น่าจะมีประมาณ100กว่าบริษัท 50,000 กว่าคนเราก็แค่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ work from home เพื่อลดการจราจรให้ติดขัดน้อยลงปัญหาเรื่องฝุ่นจากเครื่องยนต์ก็จะน้อยลงอะไรกันก็อาจจะสะดวกไม่ต้องมาฝ่าฝุ่นอยู่ข้างนอกคนก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่บ้านแต่โรงเรียนเราไม่ได้ให้ปิดก็คือให้เป็นวิจารณญาณของแต่โรงเรียนว่าโรงเรียนเองเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยเรามีห้องปลอดฝุ่นเรามีครูที่คอยดูแลเด็กให้ใส่หน้ากากถ้าเราบอกให้ปิดโรงเรียนอาจจะอันตรายมากกว่าเพราะเด็กอยู่บ้านไม่มีคนดูแลบ้านไม่มีห้องปลอดฝุ่นนั้นโรงเรียนเองทั่วไปเราไม่ได้บอกให้ปิดเชื่อว่าโรงเรียนเรามีที่ดูแลแต่ก็แล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยครับ
ในส่วนของภูมิภาคโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติการรับมือและป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ได้เป็นอย่างดีจนสามารถลดจุดความร้อนลงได้ซึ่งนายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้ออกประกาศห้ามจุดไฟเผาในที่โล่งระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายน 2567 และมีคำสั่งเพิ่มเติมว่าหากบุคคลใดจะจุดไฟเพื่อใช้พื้นที่ทำการเกษตรสามารถขออนุญาตได้แต่ต้องดับไฟก่อนเวลา 17 นาฬิกาทำให้ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและการลดไฟจากการเผาพื้นที่ข้าวนาปรังได้ถึง80%
เราเชื่อมั่นว่าถ้าเราไม่ไปปิดกั้นเขาแบบนี้เรียกว่าการใช้ไฟจำเป็นที่มีระเบียบวินัยยิ่งขึ้นคือเขาก็จะจุดแล้วก็ควบคุมกำกับไม่ให้มันลุกบรรลามโดยเรามีเงื่อนไขว่าต้องดับก่อน 5 โมงเย็นไม่ให้ไฟเนี่ยมันข้ามคืนหรือมันลุกลามเข้าไปในป่าและมันจะดับยากในอดีตที่ผ่านมาภาคประชาสังคมภาคประชาชนเขาสะท้อนเราว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งจุดห้ามแบบเด็ดขาดนะไม่มีประโยชน์แต่ว่าเรามีช่องทางให้เขาอนุญาตได้แล้วก็ให้เขากำกับควบคุมดูแลถ้าเขามีเหตุผลจริงๆหรือมีไฟจำเป็นจริงๆก็ให้เขาใช้ได้
ทั้งนี้รัฐบาลขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนดำเนินมาตรการตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเข้มงวด ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน